กำนันสิงห์ชายร่างใหญ่ผู้มีหนวดเข้มและสายตาที่อำมหิต เขาเป็นนายทุนใหญ่ที่กว้านซื้อที่ดินราคาถูก และหากใครไม่ยอมขาย เขาจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา ทั้งการข่มขู่ทางกฎหมาย และอาศัยพลังลี้ลับของหมอผีบุญลือ หมอผีบุญลือเป็นชายแก่ตัวเล็ก ผิวหนังเหี่ยวย่น แต่มีพลังอาคมแก่กล้า เขามักใช้ยันดำสะกดโรค แอบติดไว้ตามใต้ถุนบ้านของชาวบ้านที่ต่อต้าน ทำให้คนในบ้านล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ จนต้องยอมขายที่ดินเพื่อนำเงินไปรักษา แก้ว สาวชาวบ้านวัยยี่สิบต้นๆ ที่มีความมุ่งมั่นดั่งแก้วผลึก เธอคือลูกสาวของลุงคำ หัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์ที่ดินคนสำคัญ ลุงคำถูกคนของกำนันสิงห์ทำร้าย จนอาการโคม่าอยู่ในโรงพยาบาล พ่อคะ หนูจะไม่ยอมแพ้ ที่ดินผืนนี้คือชีวิตของเรา แก้วน้ำตาคลอเบ้า เธอมองดูชาวบ้านที่มารวมตัวกันที่ศาลาหมู่บ้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง